ท้ายที่กองบังคับการกองพันฐานช่างที่ สองร้อยสอง กรมฐานช่างที่สอง พันเอกณัฐพลโรจนบุรานนท์ผู้บังคับกองพันฐานช่างที่ สองร้อยสอง ได้ประกอบพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลค่ะและได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบสาม นาย ภายหลังเข้ารับราชการทหารกองประจำการครบตามกำหนด ซึ่งหน่วยได้ประกอบพิธีภายใต้มาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะคะซึ่งทหารที่ปลดประจำการไปเป็นทหารกองหนุน หน่วยได้ทำการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกนายค่ะด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยโรงพยาบาลค่ายสุรนารี ซึ่งทุกนายไม่พบเชื้อนะคะ แล้วก็ได้มอบผลตรวจโควิด สิบเก้า ให้กับทหารที่ปลดประจำการ เพื่อนำไปใช้แสดงกับผู้นำชุมชน เพราะว่าพอเดินทางกลับบ้านถึงภูมิลำเนาแล้วก็จะได้ปลอดภัย ก่อนที่จะปลดประจำการได้ทำการกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว เป็นการสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ให้กับครอบครัวด้วยค่ะ